คนไม่ค่อยรู้จักเรื่องธรณีวิทยาแต่พอเราเจอแผ่นดินไหวธรณีวิทยาสำคัญที่จริงยูเนสโกเขาบอกมาตลอดว่าการมีอุทยานธรณีเพื่ออะไรคะเพราะฉะนั้นเราต้องสอนเด็กๆแล้วก็คนในพื้นที่โดยเฉพาะเด็กๆนักเรียนเลยให้เข้าใจถึงเรื่องราวของพื้นที่ให้เข้าใจเรื่องราวของโลกแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่เพราะว่าต้องการให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ค่ะ อืม อืม
หลักๆเลยก็คือให้ผู้คนโดยเฉพาะเด็กเรื่องของการศึกษาแล้วก็คนในพื้นที่เข้าใจว่าโลกนี้เป็นโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ค่ะ อืม
การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างเดียว เรื่องแผ่นดินไหวก็เป็นผลกระทบเชิงลบ
อืม
แต่การเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกดัน กระทบเข้ามาถึงพื้นที่ที่เป็นประเทศไทยทุกวันนี้ ทำให้เกิดยกตัวขึ้นนะคะแล้วก็เกิดการ
อืม
สลายการกัดกร่อนทำให้ฟอสซิลมันโผล่ขึ้นมาให้เราเห็น
อืม
ไม่อย่างนั้นมันยังอยู่ใต้ดินอยู่เลย
ค่ะ
และนอกจากนั้นเนี่ยการที่มีทรัพยากรธรณีเนี่ย ที่สำคัญระดับโลกแล้วก็ทรัพยากรธรณีอื่นๆมันนำมาซึ่ง คุณค่าเรื่องของมรดกธรรมชาติเชื่อมโยงไปที่วัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิต
อืม อืม
ของชุมชนของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
ที่ไปที่มาของอุทยานธรณีขอนแก่นเนี่ย
ใช่ เนี่ยแหละเราก็เลยจำเป็นจะต้องมีอุทยานธรณีขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ตัวชี้วัดของยูเนสโกค่ะ เขาต้องการให้อุทยานธรณีเนี่ยเป็นเครื่องมือในการเข้ามาบริหารจัดการพื้นที่ที่มีแหล่งธรณีซึ่งมีคุณค่าระดับโลกอย่างหุบเขาภูเวียงแล้วก็ฟอสซิลไดโนเสาร์เนี่ยทำยังไงให้มันเกิดการอนุรักษ์การเรียนรู้ร่วมกัน
อืม
นำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนยูเนสโกชื่อก็บอกแล้วว่าองค์การด้านการศึกษาเขาให้ความสำคัญเรื่องการศึกษามากๆเลยเพราะว่า
อานี่ไงตอบโจทย์แล้วไงแนวนี้ <chuckles>
ใช่เพราะว่า พวกเราที่พูดกันอยู่เนี่ยอายุมากขึ้นเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวก็จะวางมือเพราะฉะนั้นเราต้องสอนเด็กๆแล้วก็คนในพื้นที่โดยเฉพาะเด็กๆนักเรียนเลยให้เข้าใจถึงเรื่องราวของพื้นที่ให้เข้าใจเรื่องราวของโลกแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่เพราะว่าต้องการให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม